โอเคเริ่มต้นนะครับนะ นี่ก็คูโบต้านะฮะ คูโบต้าสามแถวนะครับผม สองหนึ่งสี่นะครับผมนะยี่สิบสี่แรงม้านะครับดีเซลสามสูบนะครับ นี่นะครับ พร้อมจัดส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับผมนะ นะตัวนี้นะเป็น อาร์ วัน นะครับผมสองหนึ่งสี่ นะครับเป็นสามแถวนะฮะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนนะครับไปดู แท็กยางนะครับผม แท็กยางโรลเลอร์นะครับ ถือว่ายังพอใช้งานได้นะครับผมนะแท็กมือสองนำติดตัวรถมานะครับ ครับเราดูตัวรถ ถังน้ำมันดีเซลอยู่ตรงนี้นะครับผมจะอยู่ด้านข้างนะครับผมติดกับถังไฮดรอลิก คูโบต้านะครับผมนะ อาร์ วัน นะครับผม นะนี่ครับมีถังเก็บข้าวอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบกิโลได้นะครับโดยประมาณนะครับ มาดูแท็กทางด้านนี้มั่งครับมองเห็นไหม นะครับ ก็เช็ค นะครับผม นะฮะ นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูบนรถกันนะครับ มาดูนิ้วเกี่ยวนะฮะนิ้ว ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่นะครับ อาบน้ำยาให้เรียบร้อยครับก็มี สวยงามอยู่ นะครับ ดูเครื่องยนต์นะ เครื่องยนต์ถ่ายรูปไปให้แล้วนะ มาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ ขึ้นมาบนรถนะครับผมนะ เท้าขวาเราจะมีอยู่นะครับเท้าซ้ายเรา เท้าซ้ายตรงนี้นะครับ เท้าซ้ายของเรานะครับ นี่เท้าซ้ายนะครับจะมีตัวคลัตช์เกี่ยวอย่างนี้ครับ จอยคอมนะครับผมจะมีจอยคอมตรงนี้นะครับจอยคอม เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ยกขึ้นยกลงนะครับผม กุญแจแตรไฟหน้านะครับแล้วระบบ control นะครับผมไมล์วิ่งสามร้อยห้าสิบชั่วโมงนะครับผมนะ ตัวนี้ความเร็วรอบนะครับ นะตัวนี้เป็นตัวเช็คสัญญาณเตือนต่างๆนะครับมีเผาหัวนะครับ มีเผาหัวแบตเตอรี่นะครับผม มีเผาหัวพลังเครื่องยนต์นะครับ ชุดเกียร์หลักนะครับนี่คือชุดเกียร์หลักนะครับช้า ว่างนะครับผมนะ กลาง ว่างแล้วก็เดินนะครับ มีสามเกียร์นะครับผมนะแล้วก็ตัวเดินนี่คือดันเดิน เดินหน้าถอยหลังได้เลยนะครับผมนะแล้วเข้าเกียร์แล้วนะครับผมแล้วก็เดินหน้าถอยหลังได้เลยครับตัวนี้นะ ถัดมาตัวนี้นะครับเป็นตัวปรับยกคอนะครับผม คอขึ้นคอลงนะครับปรับเพื่อ อ่าเราจะเอาข้าวสูงข้าวต่ำนะครับผมนะ ขึ้นตู้นวดจะเป็นแบบนี้ครับนี่ขึ้นตู้นวดนะครับนี่ขึ้นตัวเกี่ยว นะครับนวดกับเกี่ยว นะตัวนี้ก็จะเป็นตัวในตู้นะครับ จะปรับเรื่องเกี่ยวกับความแรงลมนะครับผมแรงลมแล้วก็ตัว แรงลมเข้ารีบพวกนี้นะครับนะ ตัวโช้คน้ำมันจะอยู่ด้านบนติดกันเลยคือตรงนี้นะครับ ถังฝาเติมตรงนี้นะครับผมนะฝาหายไปนะครับผมก็เลยแปลงเอาฝาบะน้ำมันมาใส่ให้นะครับผมแล้วก็ ตัวนี้เป็นเกียร์นะครับผมเป็นเกียร์เกี่ยวว่าจะเอาเกียร์ช้าเกียร์เร็วหรือว่าเรา จะไม่เกี่ยวนะครับผมนะสับได้เราโยกนี้ โยกไปอย่างนี้นะครับผมโยกทางนี้ก็ได้โยกทางนี้ก็ได้นะครับหรือ ตรงกลางนะครับแนะนำว่าซ้ายหรือขวาเลยนะก็ได้นะครับ มันจะช้ากับเร็วนะครับ ส่วนของท่อส่งนะครับจะใช้ตัวนี้นะครับตัว ตัวนี้ออโต้นะครับหยุดนะครับตัวนี้เป็นตัวควบคุมโดยแมนนวล หันกลับมาด้านหลังหัวแดงนะครับผมจะเป็นตัวปล่อยข้าวสกรูปล่อยข้าวนะครับแล้วก็เขย่านะครับเป็นตัวเขย่านี่เป็นตัวเขย่านะ สับฟางจะเป็นตัวข้างหลังนี้นะครับผมโยกตัวนี้เข้ามาหาตัวเรา เป็นสับฟางนะครับปล่อยก็ไม่สับ โอเค เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องกันมาโอเค กายลูก มาเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยว test ระบบให้โดยรอบๆนะ ก็เหยียบคลัตช์ก่อนนะอันนี้ก็ส่วนใหญ่เขาจะเหยียบคลัตช์แล้วก็เร่งคันเร่งนิดนึงนะครับแล้วก็บิดหัวเผาหัวนิดนึงให้ให้สัญลักษณ์เผาหัวมันดับดับเสร็จแล้วก็สตาร์ทได้เลย นะครับเครื่องนิ่มนะครับผมเราทดสอบยกงาให้ดูก่อนครับผม อ่าวางนะครับวางงา เพิ่มยกงา นิ่มนะครับผม เพิ่ม ยกขึ้นยกลงนะครับผมโอเคเรียบร้อยนะครับ แล้วเรามาขึ้นตู้นวดนะครับผม ขึ้นตัวเกี่ยว เราจะใช้เกียร์ว่างนะครับผม สัญลักษณ์ที่ดังก็คือเราเร่งเครื่องไม่ถึงนะครับเราจะเร่งเครื่องให้ถึงนะฮะ เร่งเครื่องถึงปุ๊บจะดับ โอเคดับแล้วความเร็วรอบได้แล้วเราดันเดินหน้าดูครับ นะครับอันนี้เกียร์ เกียร์ช้าเกียร์เร็วไม่รู้ลองสับตัวนี้ดู ปึ๊บ เนี่ยสับไม่สุดนะครับ น้อยสุดนะฮะ เร็วนะครับผมนะ ขยับไปทางขวาซ้ายมือเนี่ย มันจะเร็วขยับไปทางขวามือมันจะช้านะครับเอ้ยตรงข้ามกันผู้ผิดนะครับ ตัวยกคอนะครับผมก็คือตัวนี้ยกคอนะ ยกคอตัวนี้นะยกคอขึ้นนะครับ ยกคอลงนะครับผม ตัวนี้นะครับทำงานปกตินะครับ ตัวนี้นะครับผม ตัวผมเนี่ยสูงอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบห้าเซนนะครับผม ตัวเกี่ยวข้าวเนี่ยความสูงเกี่ยวข้าวได้อยู่ที่เกินเมตรเจ็ดสิบห้านะครับความสูงของต้นข้าวนะครับผมถ้าเอางาลงสุดนะครับ เอางาลงสุดเนี่ย เกี่ยวข้าวล้มสมมติว่าเกี่ยวข้าวล้มนะครับ เกี่ยวข้าวล้มอ่ะความยาวของการเกี่ยวข้าวล้มก็คงจะยาวได้ประมาณอกนะครับก็คือประมาณเมตรห้าสิบเมตรหกสิบ ประมาณนี้นะครับสามารถเกี่ยวข้าวล้มได้นะครับผม ดูเลยรอบๆนะ รอบๆทำงานได้ปกติ นะ ปกติเดี๋ยวเราจะขับรถให้ดูนะ นะครับ แล้วขับรถให้ดูโดยการเข้าเกียร์ช้าก่อนนะครับผมนะ พอยกงาขึ้นก่อนถอยหลังให้ดูนะครับ นะ เราจะเลี้ยวไปทางตัวไปทางขวานะครับผม ก็ค่อยเลี้ยวนะครับอย่าเลี้ยวทันทีนะครับผม นะแล้วก็เลี้ยวอย่างนี้เลย สามารถเดินหน้าได้นะครับผมเดินหน้าอย่างนี้ เดินหน้านะครับผมเดินหน้าค่อยๆเลี้ยวเวลาเลี้ยวก็ค่อยๆเลี้ยวนะครับ ดูว่าเราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมครับ สามารถจอดรถนะครับผมเบาตู้นวดนะครับผม เบาเครื่องนะครับ เราสามารถกดตัวท่อส่งเป็นอัตโนมัติโดยการกดปุ่มดำปุ่มเดียวนะครับ ท่อส่งมันจะไปตามอัตโนมัติเลยอย่างนี้นะดูครับ เราส่งไปนะครับไปรอที่เราต้องการ ปุ๊บแล้วเราก็ควบคุมโดยการยกลงได้เลยนะครับ ปรับลงมานะครับผม แล้วเราก็ปล่อยข้าวได้นะครับ พอแล้วถ้าเราจะเอากลับเราเพียงแค่กดปุ่มดำปุ่มเดียวนะครับผม ปึ๊บ ตัวท่อส่งก็จะกลับมาที่เดิมเลยครับโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยเป็นระบบออโต้ที่ทางรถเกี่ยวญี่ปุ่นส่วนใหญ่เนี่ยจะมีให้อยู่แล้วนะครับ <coughs> แต่ถ้าไม่มีระบบออโต้หรือว่าออโต้มันเสียหายไปก็ไม่จำเป็นต้องใช้ออโต้ก็ได้เราสามารถใช้จอยได้นะครับผมสมมติเราใช้จอยยกจอยขึ้นได้เลยนะยกยกโล่ขึ้นนะครับผมปึ๊บ หมุนได้เลยนะครับผมเห็นไหม หมุนได้เลยปกตินะฮะนะครับ นะครับผมสามารถโยกเองได้เลยเลยครับ ปั๊บเรียบร้อยแค่นี้เองครับผม โอเค เดี๋ยวตัวนี้รอส่งนะครับผม โอเคปิดได้แล้ว